โตเกียวมิวสิค สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนมวลพี่น้อง ผู้ใจจอ น้อใจจอ ติดตามบริทานธรรม บอนมา ความเข้ม นิทานที่เต็มร้อย แฟนเก่าไม่รอคอย ให้หมุนคืน มาทางเก่า แฟนยังว่างเปล่า ไปเอาทานอิเตอร์ขึ้นมา ตั้งว่านางเฮียง พี่น้องรอถ้ารับเรื่องเปิดเครื่องรับมา ลูกหลานมา คือเดิม แม่นบ่ลืมแฟนน้อง แอวน้ำหอมกะนวลปุ่น น้องไผ่สูงกุดินกิน เขตเมืองเลยอาลีอำเภอบือกะจือใด ไปพุ่นสวนบ่ลืม แอวพี่ไม้ กะสวนปืนเขตต่อ กิโลศูนย์ ทางนาดูสารคาม อยากเอ่ยถามว่านาแลง แอวบ้านแพงเมืองพ้นพี่ เมืองมันจากขี้เลือนตัวน้องเคยได้วาน สัตตา พอ สัตตา แม่ผู้ทำทาน ชาวลูกหลานยังจือได้ ทางไปพุ่นส่วนบ่ลืมพี่น้องเอ๋ย
ปาดขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับพี่น้อง นี่คือคุณย่าน้องคอปเตอร์
ค่ะ
ครับพี่น้อง หลายๆคนบ่ฮู้จักแน่เพิ่นเป็นหมอลำได้พี่น้องมื้อนี้ก็เลย โอ้ให้คุณย่ามาโชว์ความสามารถก็น่าสะดอกครับโตเกียวมิวสิคสวัสดีครับ พี่น้องทางบ้านเข้ามาชมไลฟ์สดกันแล้วตอนนี้ ใครที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ส่งกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิคครับ ตอนนี้ทางบ้านน่าจะพร้อมแล้ว แต่บอกเลยว่าค่ำคืนนี้งานโชว์ของเราเยอะมาก ซ้อมกันตั้งแต่เมื่อคืนซ้อมทั้งวันทั้ง